ทราบหรือไม่ครับว่าถ้าความดันโลหิตสูงเนี่ยเราปล่อยไปโดยไม่ทำอะไรหลอดเลือดสมองอาจจะตีบอาจจะแตกได้ง่ายนะครับ ผมหมอวิทยวัฒน์ ยอแสงรัตน์นะครับ เป็นแพทย์ที่มาให้ความรู้กับประชาชนที่รับชมอยู่โดยทั่วไปนะครับโรคที่พบบ่อยตอนนี้คือโรคความดันโลหิตสูงนะครับหมายถึงโรคที่เมื่อเราวัดความดันตามสถานีอนามัยตามโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพหรือโรงพยาบาลทั่วไปหรือตามคลินิกนะครับเอาเครื่องวัดความดันมาวัดก็จะพบว่าความดันหลอดเลือดแดงนะครับจะสูงกว่าค่าที่ควรจะเป็นนะครับความดันขึ้นกับวัยนะครับถ้าสมมติว่าในกรณีที่วัยสูงอายุขึ้นมาหน่อยเราอาจจะยอมรับได้มากขึ้นนิดนึงแต่ว่าโดยทั่วไปถ้าสูงเกิน 140-90 มิลลิเมตรประหลอดเนี่ยไม่น่าที่จะปล่อยไปได้แล้วนะครับความดันตัวแรกค่าบนเนี่ยเป็นค่าที่หัวใจบีบตัวนะครับก็จะทำให้ความดันจะสูงเกิน 140 มิลลิเมตรประหลอดเนี่ยถือเป็นความดันโลหิตสูงหรือค่าล่างตอนหัวใจคลายตัวถ้าสูงเกิน 90 มิลลิเมตรประหลอดก็ถือว่าความดันโลหิตสูงนะครับถ้าความดันโลหิตสูงเนี่ยเราปล่อยไปโดยไม่ทำอะไรนะครับก็จะทำให้หลอดเลือดมีความผิดปกติร่างกายเราเนี่ยมีหลอดเลือดตั้งแต่หลอดเลือดแดงใหญ่หลอดเลือดขนาดเล็กลงไปเล็กลงไปเรื่อยๆนะครับที่ไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆเนี่ยก็จะมีความผิดปกติก็จะทำให้อวัยวะต่างๆที่อยู่ในภาวะกดดันจากการที่ความดันสูงเนี่ยก็จะมีความเสื่อมลงเช่นสมองนะครับก็จะมีปัญหาเรื่องของหลอดเลือดสมองอาจจะตีบอาจจะแตกได้ง่ายนะครับหลอดเลือดหัวใจก็จะมีความผิดปกติทำให้เป็นโรคหัวใจได้นะครับหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงไตก็ทำให้มีภาวะไตเสื่อมได้นะครับเพราะฉะนั้นเราคงจะต้องพยายามทำให้ความดันลดลงมาอยู่ในภาวะปกติค่าความดันที่ดีควรจะอยู่ที่ประมาณ 120-80 มิลลิเมตรประหลอดจะรู้ได้อย่างไรว่าเราเป็นโรคความดันโลหิตสูงก็ง่ายๆคือตรงไปวัดนะครับโดยทั่วไปคนเนี่ยจะไม่ค่อยทราบนะครับว่าเราเป็นโรคความดันโลหิตสูงเพราะว่าเราไม่มีอาการอะไรถ้ารอให้มีอาการก่อนเนี่ยส่วนใหญ่มักจะมีปัญหาไปแล้วเราไม่มีอาการอะไรเลยเราก็ควรที่จะไปตามสถานที่ที่มีการวัดความดันให้กับเรานะครับหรือถ้าเรามีเงินไปซื้อเครื่องวัดความดันเองก็จะดีถ้าเราอายุวัยผู้ใหญ่เนี่ยนะครับก็น่าจะมีเครื่องวัดความดันไว้ที่บ้านราคาก็ไม่แพงในปัจจุบันนะครับเมื่อเราวัดความดันแล้วรู้สึกมันผิดปกติคือตั้งแต่ 140-90 เนี่ยนะครับจากเครื่องวัดความดันที่เราไปหาซื้อมาเนี่ยก็ต้องควรจะไปพบแพทย์นะครับเราจะต้องไปตรวจว่าเรามีโรคอย่างอื่นร่วมด้วยหรือไม่เช่นเป็นโรคเบาหวานหรือไม่เป็นไขมันในเลือดสูงหรือไม่นะครับแล้วก็การรับยาครั้งแรกก็ควรจะรับยาจากแพทย์จึงจะปลอดภัยครับเรื่องของการปฏิบัติตัวเราจะต้องไม่ทานอาหารที่ทำให้ความดันสูงได้แก่อาหารพวกที่มีเกลือมากๆนะครับต้องงดอาหารเค็มแล้วก็เราควรที่จะต้องออกกำลังกายสม่ำเสมอจะช่วยทำให้ความดันลดลงด้วยนะครับเพราะว่าจะทำให้เราหายเครียดแล้วก็ช่วยทำให้สิ่งต่างๆดีขึ้นสิ่งที่ไปทำให้ความดันแย่ลงนะครับแล้วก็ทำให้โรคทรุดโทรมลงได้แก่เรื่องเหล้าเรื่องบุหรี่นะครับก็ควรจะต้องงดเว้นนะครับแล้วก็น้ำหนักตัวถ้ามากเนี่ยก็ควรจะลดน้ำหนักตัวลงด้วยเพราะว่าถ้าเราเป็นคนที่มีน้ำหนักตัวเกินเนี่ยนะครับเราสามารถจะรักษาทำให้ความดันน้อยลงโดยการลดน้ำหนักตัวลงให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับจะช่วยได้มากเลยครับตรวจสุขภาพตัวเองนะครับสามารถที่จะไป ขอรับการตรวจสุขภาพได้ที่รพสต.กมลา รพสต.เชิงทะเล รพสต.แหลมชั่นครับ ขอเรียนเชิญนะครับ